สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BAR BE KARN นะครับ กับ BAR BE KARN Podcast นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเทรนด์การท่องเที่ยวสำหรับปี 2021 กันนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากไทยรัฐนะครับ ก่อนจะไปรับฟังเนื้อหากันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับ Channel BAR BE KARN ด้วยนะครับ ท่านจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรานะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นความสุขของใครหลายๆคนนะครับ การได้ออกไปเที่ยวไปพบสิ่งใหม่ๆ มันเป็นการเปิดโลกนำมาซึ่งไอเดียดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะครับ ในช่วงปี 2020 ที่ผ่านมานะครับ การท่องเที่ยวเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างมากนะครับ เพราะสถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับทำให้ธุรกิจทุกประเภทนะครับ หรือแม้แต่ตัวเราเองนะครับ มีการระวังตัวมากยิ่งขึ้นในปี 2021 นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามาเริ่มที่เทรนด์แรกกันดีกว่าครับ เทรนด์ที่1นะครับ นั่นก็คือเทรนด์การเดินทางด้วยรถยนต์จะมากขึ้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าการบินไปเที่ยวต่างประเทศในปัจจุบันนะเป็นไปได้ยากมากๆนะครับ ดังนั้นเทรนด์การเดินทางจะเปลี่ยนไปเป็นรถยนต์แทนนะครับ ซึ่งจากการสำรวจนะครับ มีคนไทยจำนวนถึง 73% เลยนะครับ ที่ชื่นชอบการขับรถไปเองนะครับ เพราะในระหว่างทางสามารถแวะเที่ยวและจอดพักได้ตามใจชอบนะครับ ต่างจากการไปเครื่องบินนะครับ ที่ต้องเกิดโอกาสเสี่ยงแถมเมื่อไปถึงที่หมายเนี่ย อาจจะมีการเดินทางที่ยากและลำบากมากขึ้นนะครับจุดนี้นะครับบอกเลยว่าจริงมากๆนะครับ เพราะผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบการขับรถไปเที่ยวเองนะครับ เพราะว่ามันจะได้แวะตามใจเราได้ เราอยากแวะที่ไหนเราก็แวะนะครับ ต่อมาครับเป็นเทรนด์ที่2นะครับ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากจำนวนคนที่สำรวจนะครับ 80% เนี่ยเขาบอกว่ามักชื่นชอบการท่องเที่ยวในจังหวัดที่ไม่ค่อยมีใครไป เพราะฉะนั้นครับการท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ อย่างเช่น การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ชุมชนนะครับกำลังเป็นกระแสมาแรงในหมู่วัยรุ่นและคนทั่วไป เพราะว่าการหาประสบการณ์ใหม่ๆเนี่ยรวมถึงต้องการกิจกรรมกลางแจ้งมากขึ้นเนี่ยเรียกว่าเป็นการเที่ยวแบบแนวผจญภัยเนี่ยนอกจากนี้ยังชอบที่จะเที่ยวแบบช่วยเหลือชุมชนด้วย เพื่อสร้างประโยชน์และมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูท้องถิ่นอีกด้วยครับ ต่อมาคือเทรนด์ที่3นะครับนั่นก็คือการท่องเที่ยวในวันธรรมดาจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับสำหรับคนไทยแล้วเนี่ยการเที่ยวในวันธรรมดาเพิ่มขึ้นถึง 68% เลยนะครับเพราะในช่วงต้นปีที่ผ่านมาหลายคนได้ทำงาน work from home นะครับเริ่มปรับตัวได้กับการทำงานนอกสถานที่ทำงานนะครับ คนจึงเริ่มจองที่พักในช่วงวันทำงานปกติ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายและหาแรงบันดาลใจใหม่ๆมากขึ้นนะครับ จนเกิดเป็นเทรนด์ที่เรียกว่า workation นะครับ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเลขที่สูงเป็นอันดับโลกเลยนะครับ เทรนด์สุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือ การเที่ยวแบบใส่ใจดูแลสุขภาพมากขึ้นนะครับ จากที่สำรวจนะครับพบว่านักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ 86% นะครับยอมให้ตรวจสุขภาพอย่างง่ายดายเมื่อเดินทางไปถึงที่พักนะครับและอีก 87% ที่ใส่หน้ากากอนามัยตลอดการท่องเที่ยวเนี่ยจึงเป็นการท่องเที่ยวแนวใหม่ที่ต้องให้ความใส่ใจกับสุขภาพระหว่างเดินทางนะครับ โชคดีที่คนไทยให้ความสำคัญและช่วยกันป้องกันสุขภาพของตัวเองนะครับและคนรอบข้างค่อนข้างดีเลยทีเดียว ดังนั้นการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยและการล้างมือเนี่ยด้วยเจลแอลกอฮอล์เนี่ยจึงถูกรวบรวมเป็นเทรนด์ท่องเที่ยวสำหรับปี 2021 อยู่ด้วยครับจากการสำรวจเทรนด์ในปี 2021 นะครับเพื่อให้เรารู้ว่าตอนนี้คนกำลังนิยมท่องเที่ยวในรูปแบบใดเพื่อให้เราได้อัปเดตกระแสอยู่ตลอดเวลาดังนั้นการใส่หน้ากากอนามัยและการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์จึงถูกรวมเป็นเทรนด์ท่องเที่ยวสำหรับปี 2021 อยู่ด้วยนะครับ ครับและนี่ก็เป็นเทรนด์การท่องเที่ยวสำหรับปี 2021 นะครับก็ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับก็อย่าประมาทครับใส่หน้ากากแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์นะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel BAR BE KARN ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ